สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูขั้นตอนการขยายเชื้อเห็ดลงในฟางข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟางข้าวแห้ง ฟางข้าว ที่มันแห้งสนิทแล้วนะคะ เราก็จะมาแช่น้ำทิ้งไว้แบบนี้ เราก็จะหินทับไว้นะคะ อันนี้เป็นน้ำสะอาดนะคะ อันนี้จะใช้เป็นน้ำประปาก็ได้นะคะ เราก็จะแช่แบบนี้ไว้ประมาณ2วัน อันนี้เป็นวันแรกนะคะ เดี๋ยววันที่2เราก็จะเทน้ำเนี้ยทิ้ง แล้วก็ แช่น้ำแบบนี้อีก นะคะ พอแช่2วันแล้วเนี่ย เราก็จะมาแช่ส่วนผสมอื่นอีก เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังจากที่เราแช่ฟางด้วยน้ำเปล่าทิ้งไว้2คืนแล้วนะคะ อันนี้เราก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำ แล้วก็เตรียมน้ำไว้ ครึ่งกะละมังนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมก็จะมี เป็นยิปซัมเนี่ยค่ะ ขน้ำครึ่งกะละมังนะคะ ก็จะใส่ไปประมาณ5กำมือนะคะ เดี๋ยวเราใส่ยิปซัมไปเลยนะคะ ประมาณ5กำมือนะคะ เราก็โรยใส่ไปเลย ใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็เอาฟางข้าว พอแช่ฟางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หินทับไปเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้อีก1คืนนะคะ พรุ่งนี้ก็ จะเอาขึ้นมาตากลม หลังจากที่เมื่อวานเราแช่น้ำผสมยิปซัมทิ้งไว้1คืนแล้วนะคะ วันนี้เราก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำ แล้วก็ผึ่งลม ให้พอหมาดๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ถุงต่อไปค่ะ